สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกับเพียรนะคะ ในแนวทางฮานอย3นอยนะคะ สูตร1เม็ดเดียวสายรูดนะคะ พี่น้องจ๋า เข้าหรือหลุดยังไงนะคะ ก็ไปฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะมารับฟังผลสรุปนะคะ พี่น้องจ๋า คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดโปรดรับชมด้วยความบันเทิง เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ สำหรับวันที่ 1 เดือน 5 นะคะ พี่น้องจ๋าสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ พี่น้องหลุดนะคะ หลุดนะคะ นับหนึ่งใหม่นะคะ ก็ผลงานมาดีตลอดนะคะ มาตกน้ำตื้นนะคะ พี่น้องจ๋า สรุปคือหลุดนะคะ ไม่เข้าสักรอบนะคะ พี่น้อง ไม่มาสักรอบเลยนะคะ พี่น้องจ๋าดูเน้นรอบก็ไม่มีไม่เข้าไม่มาไม่มาไม่นะคะ พี่น้องจ๋าไม่มาไม่หลุดนะคะ สรุปคือหลุดนะคะ เอาใหม่นะคะพรุ่งนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องนะคะ ที่ตามสูตรเม็ดเดียวด้วยนะคะ พี่น้องหลุดกระจายเลยนะคะ ไปตามลุ้นกันต่อนะคะ ถ้าพี่น้องไปรับชมสูตรวัดใจก็น่าจะโอเคอยู่นะคะ พี่น้องจ๋าเข้าอยู่นะคะสำหรับสูตรวัดใจนะคะ ไปตามลุ้นกันต่อนะคะสำหรับวันที่2นะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับวันที่2นะคะ วันที่2เดือน5นะคะ แนวทางฮานอย3นอยนะคะเจาะให้2ตัวบนล่างนะคะ พี่น้องจ๋าสูตร1เม็ดเดียวสายรูดนะคะ ก็ตามลุ้นกันต่อนะคะ นับ1ใหม่นะคะ พี่น้องจ๋า ก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะสำหรับพี่น้องที่ตามสูตรเม็ดเดียวด้วยนะคะ วันนี้มาลุ้นกันต่อนะคะ ให้เด่นนะคะ เด่น2นะคะ ตัวเดียวโดดๆแคนๆนะคะ พี่น้องจ๋า20 21 22 23 24 25 26 27 28 29นะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ พี่น้อง ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกการติดตามรับชมนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดเลิฟกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวเน้นให้นะคะ พี่น้องสายรูดแต่ว่าก็สำหรับพี่น้องสายเจาะด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า เผื่อพี่น้องสายรูดก็รูดได้เลยนะคะ แต่สายเจาะเผื่อนะคะ28นะคะ26 24 23 21 20นะคะ ถ้าชอบก็เก็บไว้เป็นแนวทางนะคะพี่น้อง ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ รอลุ้นรอออกนะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะคะโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆนะคะจบคลิปก่อนนะคะ love love ทุกการติดตามรับชมนะคะ love love ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เลยค่ะสวัสดีค่ะ